แม้ว่าทางการกัมพูชาจะพยายามหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาประชากรของคนในชาติ รวมถึงพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ คือการสร้างปัญหาให้กับชาติอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทยที่มีแนวเขตชายแดนติดกัน โดยโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชากล่าวว่า ปัจจุบันกองทัพกัมพูชาและไทยได้ให้ความร่วมมืออย่างดีในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหมด โดยเฉพาะการลักลอบขนอาวุธกระสุนปืน ตลอดจนการค้ามนุษย์และยาเสพติดตามแนวชายแดน แต่มีรายงานล่าสุด กองทัพเรือไทยเพิ่งยึดอาวุธและกระสุนจากชายชาวเขมร พบของเถื่อนและของผิดกฎหมายเพียบ หน่วยลาดตระเวนกองทัพเรือของไทย พบเห็นเรือลำดังกล่าวลอยอยู่กลางทะเลนอก ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ เวลา 3:40 น.เมื่อวันศุกร์ในสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณเรียกให้หยุด ซึ่งพบชายชาวกัมพูชาวัย 20 ปี ชื่อนายเรนอยู่บนเรือเพียงคนเดียว จากการตรวจค้นพบกล่องกระดาษแข็ง2กล่องที่พันด้วยเทปกาวอย่างแน่นหนา เมื่อเปิดกล่อง เจ้าหน้าที่พบอาวุธปืนและกระสุนปืนเป็นจำนวนมาก ของกลางที่ยึดได้จะเป็นปืนไรเฟิลจู่โจม M16 จำนวน 2 กระบอก ปืน AK47 จำนวน 8 กระบอก แมกกาซีน 2 กระบอก แมกกาซีนสำหรับปืน AK47 จำนวน 45 กระบอก กระสุน AK จำนวน 1,440 นัด ในกล่องที่ 2 พบเงินสดเป็นจำนวน 1,000 บาท และเงินเขมร 3,500 เรียว รวมถึงโทรศัพท์มือถือ ทั้งยังพบยาบ้าบางชนิดและอุปกรณ์เสพยา ชายดังกล่าวถูกควบคุมตัวเพื่อสอบปากคำอย่างละเอียด ในขณะที่เจ้าหน้าที่กัมพูชาจากจังหวัดเกาะกงที่อยู่ใกล้เคียง ได้เข้าร่วมการสอบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่ชาวไทยอีกด้วย นอกจากนี้กัมพูชายังขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของอาเซียน หลังมีการเผยภาพถ่ายดาวเทียม แสดงให้เห็นจุดความร้อนมากที่สุด ซึ่งสะท้อนถึงการเผาไฟจากฝีมือมนุษย์อีกด้วย โดยการเปิดข้อมูลนี้จากสำนักงานเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 พบจุดความร้อนในเมียนมา 979 จุด ประเทศลาว 622 จุด ในเวียดนาม 166 จุด และประเทศไทยมีทั้งหมด 601 จุด ส่วนใหญ่อยู่บนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ พื้นที่ป่าอนุรักษ์ พื้นที่การเกษตร แหล่งชุมชนและอื่นๆ แต่จาก 601 จุดในไทยนั้นจะดูน้อยไปทันที เนื่องจากเพื่อนบ้านกัมพูชาพบจุดร้อนมากถึง 4,056 จุด ทั้งหมดมาจากการเผาไฟของมนุษย์ จากไฟป่า ส่งผลให้ค่ามลพิษ PM 2.5 พุ่งทะยานสูงขึ้นต่อเนื่อง ที่สำคัญคือมีอนุภาคละเอียดมากในอากาศข้ามพรมแดน สอดคล้องกับรายงานเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 พื้นที่ติดชายแดนกับกัมพูชาอย่างจังหวัดอุบลราชธานี มีค่าฝุ่น PM 2.5 พุ่งสูงมากที่สุด จนติดอันดับหนึ่งของประเทศ จากการเผาในพื้นที่ และคาดว่าฝุ่นควันที่ถูกพัดข้ามแดนจากกัมพูชา จะเป็นอีกสาเหตุสำคัญของปัญหานี้เช่นกัน ด้านรัฐบาลกัมพูชาและไทย หลังจากนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศ พบกันในระหว่างการเยือนไทยอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้นำได้พูดคุยเกี่ยวกับกรณีของมลพิษทางอากาศ ทั้งสองฝ่ายสัญญาว่าจะติดตามกรณีควันพิษอย่างใกล้ชิดมากขึ้น พร้อมแสดงความกังวลเกี่ยวกับปัญหามลพิษทางอากาศข้ามพรมแดนกัมพูชาไทย ในขณะที่ฝ่ายไทยได้ขอให้กัมพูชาทำงานร่วมกัน เพื่อป้องกันมลพิษทางอากาศข้ามพรมแดนอย่างจริงจัง ทางด้านกัมพูชา ประกาศแผนพร้อมยื่นคำมั่น จะพยายามหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาประชากรของคนในชาติ รวมถึงพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพมากขึ้น โดยทุ่มเงิน 1.4 พันล้านดอลลาร์ เพื่อช่วยเหลือคนยากจนและกลุ่มเปราะบางผู้ด้อยโอกาสตั้งแต่ปี 2562 แก่ครอบครัวมากกว่า 1.43 ล้านครอบครัว และสตรีมีครรภ์ 360,000 ราย โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติระบุว่า โครงการดังกล่าวเป็นประโยชน์อย่างมากต่อครัวเรือนที่ยากจน ส่งผลให้อัตราความยากจนในกัมพูชาลดลงเหลือร้อยละ 16.6 ในปี 2565 จากเดิมร้อยละ 36.7 ในปี 2557 และจำนวนคนยากจนลดลงครึ่งหนึ่งจาก 5.6 ล้านคน เหลือ 2.8 ล้านคน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม มีชาวกัมพูชาหลายล้านคนที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศ และจากข้อมูลการเดินทางไปอย่างถูกกฎหมาย มีจำนวนประมาณ 1.35 ล้านคน ด้านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานและการฝึกอาชีพของกัมพูชากล่าวว่า ในจำนวน 1.35 ล้านคนที่ทำงานในต่างแดนนั้น แบ่งเป็นแรงงานอพยพไปยังประเทศไทยมากกว่า 1.2 ล้านคน จำนวน 50,000 คนในเกาหลีใต้ 22,000 คนในมาเลเซีย 20,000 คนในญี่ปุ่น มากกว่า 800 คนในสิงคโปร์ มากกว่า 200 คนในเขตพิเศษฮ่องกงของจีน และ 64 คนในซาอุดีอาระเบีย แรงงานชาวเขมรในประเทศไทยและมาเลเซีย ได้รับค่าจ้างขั้นต่ำเดือนละ 300-400 ดอลลาร์ หรือ 10,000 ถึง 14,000 บาท ส่วนผู้ที่อยู่ในเกาหลีใต้และญี่ปุ่น มีรายได้ 1.4 ถึง 1.5 พันเหรียญต่อเดือน หรือ 49,000 ถึง 53,000 บาท จากปัญหาดังกล่าว คงต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลกัมพูชาต่อไป ในการแก้ไขปัญหาแบบเอาจริงเอาจัง โดยเฉพาะผลกระทบที่ส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ